วะอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านค่ะ ตื่นเต้น
อ่าคุณอาแนะนำตัวได้เลยนะคะ
ชื่อ ชื่อพิมพินันท์ เตียวประเสริฐค่ะ อายุ หกสิบห้า ปี อยู่ที่เชียงใหม่ อาชีพครู การศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์ สังกัด การศึกษาภาคเหนือค่ะ จะรักษาศีลห้าได้ไหม รักษาได้มาระดับหนึ่งค่ะ ลดละเลิกเนื้อสัตว์ได้แล้ว ตอนนี้เหลือไข่ค่ะ สัปดาห์ละครั้ง จะพยายามลดนะคะ แล้วก็ ฝึกทาน หนึ่งมื้อมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ยินดีที่จะรับฟัง และทำตามมติหมู่ค่ะ และยินดีที่จะเป็นจิตอาสา ที่ทำงานฟรีค่ะ สนใจเรียน สนใจเรียนสถาบันวิชชารามเพราะว่า อยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์หมอเขียว อยากเรียนวิชาที่ดีที่สุดในโลก วิชาพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์ เพราะคิดว่า ถ้าเราช่วยเหลือตัวเองได้ เราก็จะช่วยคนอื่นได้ค่ะ ตามอาจารย์มา จากค่ายพระไตรปิฎกนะคะ ก็เลยอยากจะเรียน คืออยากจะเรียน ที่นี่นานมากแล้วค่ะ แต่ว่า ฟ้าไม่เปิด อยากรู้ว่าเขาเรียนอะไรกัน เขาทำอะไรกันนะ จะแอบเข้าไปอ่านสภาวะธรรมของ จิตอาสาหลายๆท่าน เคยอ่านของป้าย่านาง ของคุณมั่นสินขวัญ แล้วชอบค่ะ เจออาจารย์โดยบังเอิญ ที่ ยูทูบ เมื่อประมาณปี ห้าเจ็ด นะคะ ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าตัวเองป่วย ก็เซิร์ชหาบทความเรื่องลมหายใจ พอดีมีลิงก์ขึ้นมาข้างๆ เป็นเรื่องของอาจารย์ การฝึกลมหายใจก็ลองทำค่ะ ดีเนาะ ทำแล้วมันโล่ง ก็สงสัยว่าเออผู้ชายคนนี้เป็นใครเนี่ย น่าจะเป็นปราชญ์ชาวบ้าน ก็เสิร์ชเข้าไปหาข้อมูล ว่าดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน โอ้ย ก็ตามตามอ่าน งานวิจัยของอาจารย์ แล้วก็ตามดู ยูทูบ ทำทุกอย่างที่อาจารย์สอนค่ะ ทั้งที่ไม่รู้จักอาจารย์ตอนนั้น ดื่มน้ำพระพุทธเจ้า แล้วก็ ทำนาโน แต่ดูไม่จบค่ะทำถึงขวดที่เก้ายกซดครึ่งขวด พอดีตอนนั้นคงจะป่วยแล้วล่ะค่ะก็ไม่เป็นอะไร แล้วก็ได้มาฟังธรรมะอาจารย์ ตอนที่ รู้คำตอบแล้วว่า เขาป่วยเป็นมะเร็ง ต้องระยะที่สี่ ฟังธรรมะครั้งแรก ร้องไห้ค่ะ กับประโยคที่อาจารย์บอกว่า ไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกอย่างยุติธรรมเสมอ สิ่งที่เราได้คือสิ่งที่เราทำมา ตอนนั้นยังไม่รู้จักบททบทวนธรรมนะคะ แต่ฟังแล้ว เจ็บปวดมากกับประโยคนี้ แต่ก็ตื่นรู้ค่ะหลังจากร้องไห้เสร็จแล้วก็ตื่นรู้กับประโยคนี้ว่า เราทำมา แต่ไม่รู้ว่าเราทำอะไร เสียใจที่ เราทำบาปมา เราถึงมาเจอ กับการป่วยเป็นโรค ตอนนั้นคำว่ามะเร็งน่ากลัวมากค่ะ แล้วก็ตาม ตามค่ายอาจารย์มา เรื่อยๆแล้วก็ปี ประมาณปีหกสิบนะคะ มีโอกาสได้เข้าค่าย ที่ แม่โจ้ และมีโอกาสได้เข้าค่ายที่ภูผาฟ้านา สองครั้งค่ะประทับใจมาก เป็นรุ่นที่เปิดศาลาลอยฟ้าค่ะ ก็ หลังจากที่ได้ศึกษา ความรู้แพทย์วิถีธรรมก็นำมาใช้ ช่วงที่ ป่วย หนีคุณหมอที่โรงพยาบาลหลายครั้งค่ะ แอบมาใช้ยาเก้าเม็ด ตอนหลังมีครั้งหนึ่งไม่สบาย แล้ว ต้องเข้าโรงพยาบาล คุณหมอดูประวัติแล้วว่าเป็นคนไข้ที่หนีไป ก็จับเราทำทุกอย่าง คีโมฉายแสง ที่ทรมานมากค่ะ แต่ช่วงที่ทำคีโมฉายแสง ก็ ใช้ยาเก้าเม็ดของอาจารย์ค่ะดื่มน้ำสมุนไพร เอ่อ ดื่มน้ำ ใบย่านาง ใบเตยนะคะแล้วก็ปรับเรื่องอาหาร พยายามปรับสมดุลให้กับตัวเอง ทำถูกบ้างผิดบ้างนะคะ ก็ใช้มาเรื่อยๆช่วงที่ผ่าตัดเมื่อปี หกสอง ใช้น้ำสกัดย่านางแอบเขาเข้าไปให้น้องเอาไปให้ที่โรงพยาบาล ผสมไปในขวดที่เขาตั้งไว้ ก็ไม่มีอาการเจ็บปวดค่ะหลังผ่าตัด ทุกคนจะคิดว่าเราคงจะนอนแป๊บ แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น ลุกขึ้นเดินได้ค่ะเข้าห้องน้ำเองได้ช่วยตัวเองได้ เพราะว่าดื่มน้ำสกัดย่านตลอด แล้วก็ทานผลไม้ก่อนอาหาร รู้สึกว่า สิ่งที่เราได้รับในค่ายเราเอามาใช้ประโยชน์กับตัวเราได้ค่ะ แล้วที่ประทับใจมากที่สุดคือ ค่ายพระไตรปิฎกที่ผ่านมา เป็นค่ายแรกในชีวิต ทำแล้ว ฟังอาจารย์ตลอดนะคะ ตลอดสิบวัน รู้สึกว่าได้สภาวะตอนคืนวันที่เก้า อาบน้ำเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันโล่งโปร่งสบายไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นก่อนแบบ ซึ่งก่อนหน้านั้นจะมีความทุกข์อยู่ในใจ ความทุกข์ทับถมตัวเองค่ะ ก็รู้สึกว่า อืม เป็นบุญที่ได้มาพบอาจารย์และจิตอาสานะคะ ยาเก้าเม็ดของอาจารย์ใช้ได้ผลค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากมาเรียนที่สถาบันวิชา ความตั้งใจไว้ว่า ถ้ามีโอกาส ได้เป็นนักศึกษาวิชารา จะนำองค์ความรู้ที่ได้รับ ไปเขียนหลักสูตรท้องถิ่นให้โรงเรียนค่ะ อยากทำตรงนี้เป็นความฝันค่ะ กราบสาธุ องค์ความรู้
ค่ะ
ที่ทำให้สุขภาพกายใจดีขึ้นมากค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ ก็ยินดีกับคุณอาพิมพินันท์ด้วยนะคะ วันนี้ดูหน้าตาสดชื่นเบิกบานจริงๆนะคะ จากได้กล้าหายทุกข์แล้วนะคะ โรคเขาเป็นเพียงแค่วิบากมาให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้กำจัดทุกข์นะคะ วันนี้เราจะกล้า เดินบนเส้นทางแห่งคุณงามความดีไปด้วยกันนะคะ วันนี้คุณอาก็ได้มาบอกเล่าชัดเจนนะคะ น้องปิ่นมีอะไรจะเสริมคำถามหรือท่านใดจะมีคำถามเสริมไหมคะ
ค่ะ เป็นไม่มีนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าคุณอาท่านให้ข้อมูลให้รายละเอียดมาครบถ้วนเลยค่ะแล้ว อ่าท่านก็ได้บอกนะคะว่าท่านประทับใจมากประโยชน์ที่ได้มากที่สุดก็คืออ่าค่ายพระไตรปิฎกนะคะที่ทำให้ท่านได้ลดทุกข์กายทุกข์ใจไปได้อย่างเห็นผลแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนนะคะ
ใช่
เท่าที่ฟังคุณอามาเนี่ยเหมือนกับคุณอาเองอะคือ พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วเนาะว่าศาสตร์สมดุลร้อนเย็นตามหลักแพทย์วิถีธรรมเนี่ยสามารถ ขจัดทุกข์กายทุกข์ใจของท่านได้จริงๆนะคะ ค่ะพี่ยุ้ยคะถ้างั้นเราไปสู่ลำดับของการโหวตดีไหมคะ
ค่ะได้เลยค่ะ ก็ขอกัดสอบถามนะคะว่ามีท่านใดที่เห็นคัดค้านไหมคะ ความยินดีกับคุณอาด้วยนะคะ ได้เห็นถึงพลังพุทธะที่มีอยู่ในตัวอานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดี
สาธุ
สาธุ
ต้อนรับ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพุทธะค่ะ
ทุกทุก
อ่า
ดีใจมาก รู้สึก
สาธุค่ะ
ค่ะ
ก็ขอเชิญท่านต่อไป